ขอความสุขความสวัสดีจงมีแก่สาธุชนทุกท่านทุกคน เอ้าคืนนี้เราจะเรียนธรรมะว่าด้วยเรื่องอะไร จะนิมนต์ท่านอาจารย์พระมหาอารยัน
ใช่ครับ
ชยาสุโภพระมหาใหม่ป้ายแดงนะโยมทั้งหลาย
ครับ
เรียกชื่อท่านให้ถูกด้วยนะ
ใช่ครับ
ปีที่แล้วเป็นพระอาจารย์อารยัน ปีนี้สอบได้เปรียญธรรม3ประโยค
ครับ
ก็ เรียกให้ดูว่าเป็นพระมหาอารยัน
ใช่ครับ
ชยาสุโภ
ใช่ครับ
เอาละคืนนี้จะเอาธรรมะอะไรมาแบ่งปันกับญาติโยมนิมนต์เลยครับ
ครับ
สั้นๆนะ
ครับ <laughs> คืนนี้เนี่ยมีธรรมะมาแบ่งปัน นั่นก็คือ วิชา เอ้ยไม่ใช่วิชา ชาล้นถ้วย <laughs> ชาล้นถ้วย
จะรอดไหม
เรามาฟังกันครับ ว่าชาล้นถ้วย เป็นยังไง แล้วคนที่เป็นคนประเภทล้นถ้วยเนี่ย เป็นยังไง
รีบๆเล่าเถอะ
ก่อนอื่นผมต้องขอไมค์ก่อนครับ <laughs> เพราะว่าเสียงไม่มี
คนดูหน้าตาไม่ไหว
<laughs> เดี๋ยวก่อนนะครับ โอเคโยมได้ยินชัดนะ ถ้าได้ยินชัดพิมพ์ชื่อพระมหาเรียน ถ้าใครพิมพ์ชื่อนี้อาจจะได้หนังสือก่อน แล้วผมไปไล่อ่านคอมเมนต์ให้ มีปรมาจารย์อยู่ท่านหนึ่งเนี่ย เรียนจบด็อกเตอร์เลยนะครับ โคตรจะฉลาดเลย วันหนึ่งเนี่ยด็อกเตอร์คนนี้ ก็เดินทางไปหาปรมาจารย์เซนท่านหนึ่ง เมื่อไปถึงเนี่ยเขาเนี่ยจบด็อกเตอร์ มีความรู้เนี่ยเต็มเปี่ยมนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยก็อยากจะไปศึกษาธรรม จากปรมาจารย์เซนผู้แก่ผู้อยู่บนเขาแห่งนั้น ในตอนนั้นนั่นเองเนี่ย ปรมาจารย์เซนเนี่ยครับ ก็ต้อนรับด้วย welcome drink ยก welcome drink มา
ประมาณนี้
ประมาณนี้ครับ something like that เมื่อยก welcome drink มาเสร็จเนี่ย ก็ต้อนรับด็อกเตอร์คนนั้น เสร็จแล้วเนี่ย ก็ยื่นแก้วหนึ่งใบ ให้กับด็อกเตอร์คนนั้น for you doctor I'm ปรมาจารย์เซน ดังนั้น I จะต้อนรับ you เนี่ยด้วย welcome drink ตอนนั้นเนี่ยปรมาจารย์เซนผู้แก่ แก่มากเลย ก็ยก a cup of tea ไม่ใช่ละ ชาหนึ่งเจาะหนึ่ง
กี่น้ำชา
ชาหนึ่งอันนะครับ
เขาเรียกว่ากี่น้ำชานั่นแหละจะรินใส่ถ้วยชา
ใช่ครับ กี่น้ำชาจะรินใส่ถ้วยชานะครับ เสร็จแล้วเนี่ย
กาน้ำชาก็ได้ถ้ามันยากไปน่ะ
กา <laughs> โอเค กาน้ำชา
ไม่รู้จักกี่น้ำชาเก่าไปเนาะ
เก่าไปครับ
เกิดไม่ทัน
เกิดไม่ทัน
คือปรมาจารย์เซนก็คือ
ใช่ครับ
เอากาน้ำชาเนี่ยนะรินชาใส่ลงไปในถ้วยชาแล้วยังไงต่อ
ใส่ ถ้วยชา ปรมาจารย์เซนผู้แก่คนนั้นเนี่ยก็
ผู้อาวุโสไพเราะกว่าผู้แก่ ฟังมันประหลาดประหลาดไม่เคยได้ยินอะไรอย่างนี้มาก่อน
ปรมาจารย์เซนผู้อาวุโส
ผู้อาวุโส
โอเคครับ
อืม
ปรมาจารย์เซนผู้อาวุโสคนนั้นเนี่ย
อืม
ก็นำกาน้ำชาที่เต็มไปด้วยน้ำชา
อืม อืม
รินใส่แก้วชา ให้กับด็อกเตอร์คนนั้น เมื่อรินลงไปเนี่ยปรมาจารย์เซนผู้อาวุโสคนนั้น ก็รินน้ำชาใส่เรื่อยๆรินใส่รินใส่ใกล้เต็มแล้วก็ยังไม่หยุด
อืม
เสร็จแล้ว
เดี๋ยวนะมือนี่จะถูกหน้านะระวัง
ก็ยังไม่หยุดครับ
เออเออเออ
ไม่หยุดสักทีเลย
อืม
เสร็จแล้วเนี่ยชาเนี่ยมันก็เริ่มล้นออกมาล้นออกมา
อืมอืม
แต่ปรมาจารย์เซนผู้อาวุโสผู้นั้นเนี่ยครับก็ยังไม่หยุดสักที ด็อกเตอร์คนนั้นก็บอกว่าท่านปรมาจารย์น้ำชามันล้นถ้วยแล้วท่านจะเทอีกไปทำไม
อืม
มันล้นออกมาแล้ว ปรมาจารย์เซนผู้อาวุโสคนนั้นเนี่ยครับ ก็หยุดกึก เสร็จแล้วก็มองหน้าด็อกเตอร์คนนั้นว่า
อืมอืมอืม
ชาที่ล้นถ้วยตอนนี้ มันก็เหมือนท่านนั่นแหละ ที่ล้นออกมา
อืม
ท่านในตอนนี้ดูท่านในตอนนี้ทีสิ ท่านเนี่ยพกด็อกเตอร์มาด้วย พกความรู้มาด้วย
อืมอืม
พก mindset ของท่านมาด้วย พก knowledge ของท่านที่มีมาด้วย ดังนั้นท่านในตอนนี้เหมือนแก้วที่เต็มไปด้วยชา แต่ท่านอยากจะมารับความรู้มาศึกษาจากผม แต่แก้วชาของท่านเต็มไปด้วยน้ำแล้วตอนนี้ ดังนั้น ท่านเนี่ย ก็ต้องเทน้ำออกก่อนให้เป็นแก้วเปล่า ถึงจะรับความรู้จากผมได้
อืมอืมอืม
ปรมาจารย์เซนท่านนั้นก็พูดแบบนี้ เสร็จแล้วก็จบเลย รอพระอาจารย์สรุป ว่าจะเป็นยังไงต่อ
อ่ะ
ครับ
มีงบซื้อมาอีกสักตัวไหม
มี <laughs> โยมอยากเป็นเจ้าภาพใหม่ก็เป็น <laughs> ต้องแบ่งกันครับจำกัดจำเขี่ย
รายการต้นทุนต่ำแต่คุณภาพสูงมาก
ต้นทุนต่ำ ใช่ครับ
นิทานเซนก็จบตรงที่ว่า ปรมาจารย์เซนอันที่จริงท่านชื่ออาจารย์ฮักกุอินนะ
อ๋อครับ
เป็นชาวญี่ปุ่นนี่เองนะดูเหมือนจะเรื่องนี้จะเป็นเรื่องจริงด้วย
อืม ครับ
แล้วอาจารย์มหาวิทยาลัยคนนั้นก็เป็นถึงศาสตราจารย์ด้วย
อืมไม่ใช่ด็อกเตอร์เฉยๆ
นะ ไม่ใช่แค่ด็อกเตอร์นะ
โอเค
ศาสตราจารย์ด็อกเตอร์
ครับอืม
พอ อาจารย์เซน รินน้ำชาใส่ถ้วยชาจนล้น
อืม
ศาสตราจารย์ก็ทักว่าหลวงพ่อ
ครับ
มันล้นแล้วล้นอีกทำไมท่านไม่หยุด
อืม
อาจารย์เซนก็บอกว่ามันก็เหมือนท่านนั่นแหละ หัวของท่านเนี่ยมันล้นไปด้วยองค์ความรู้เยอะแยะมากมาย
อืม
ท่านมาหาเรานะท่านส่งนามบัตรมาให้เราเราอ่านดูแล้วดูซินี่เป็นศาสตราจารย์ด็อกเตอร์
โอ้โห
โอ้โหหัวของท่านเนี่ยมันล้นไปด้วยความรู้
อืม
ฉะนั้นถ้าจะเรียนเซนกับเรานะ กรุณาไปทำถ้วยคือหัวสมองของท่านให้ว่างเสียก่อน
อืม
แล้วนิทานปรัชญาเซนก็จบลงตรงนี้
ครับ
จากนี้เราก็มาดูกันว่า ทำไมอาจารย์เซนถึงรินน้ำชาอย่างนั้นท่านต้องการจะบอกอะไร
อืม
ท่านต้องการจะบอกอะไรวิเคราะห์หน่อยเถอะ
ครับ
มา สะเดาะเคราะห์มาเยอะแล้ววิเคราะห์ให้ฟังหน่อย
วิเคราะห์ critical thinking critical thinking เท่าที่ผมวิเคราะห์นะครับ ปรมาจารย์เซนท่านนั้นเนี่ยต้องการจะบอกด็อกเตอร์คนนั้นว่าการที่ท่านเนี่ย จะรับฟังหรือรับรู้สิ่งใหม่เนี่ย แต่ยังมีกำแพงที่ชื่อว่า mindset สิ่งเก่าอยู่ในหัวเนี่ย ถึงแม้ ปรมาจารย์จะบอกด็อกเตอร์คนนั้นไปเนี่ย ก็ไม่เข้าถึงใจครับแต่ติดอยู่ที่ thought หรือความคิดของด็อกเตอร์ติดที่ memory สัญญาหรือความจำเก่าๆทำให้สิ่งที่ปรมาจารย์เซน ฉีดเข้าไปเนี่ย ไม่เข้าไปถึงหัวใจแต่ถูกกั้นด้วย mindset ด้วยทัศนคติด้วยความคิดของด็อกเตอร์คนนั้นเช่น การที่ ปรมาจารย์จะบอกอะไรกับด็อกเตอร์เนี่ยด็อกเตอร์ก็สวนกลับในทันทีครับ สวนกลับตาม <laughs> ไม่หล่น สวนกลับ ตาม mindset ของด็อกเตอร์เลย คือไม่ฟังให้จบไม่ deep listening สวนกลับในทันทีตอบกลับตาม mindset ไม่รอให้สิ่งที่ปรมาจารย์ส่งมาเข้าถึงใจด้วยซ้ำเบรกแค่กลางทางหยุด หยุดแล้วความคิดเองตอบกลับยิงกลับไปต้อมอย่างเงี้ยครับเสร็จแล้วเนี่ย ก็ เหมือน ชาที่เต็มถ้วย รับอะไรไม่ได้เติมเข้าไปก็ไม่ได้อีก เพราะไม่เอาของเก่าออกมาเต็มจนล้นบางคนระเบิดเลยครับ ล้นเกินไป ดังนั้นนี่แหละ ถ้าไม่เทสิ่งเก่าออก ถ้าไม่เป็นแก้วเปล่า นอกจากจะเติมอะไรไม่ได้แล้วเนี่ยมันก็ยังหนักกว่าเดิมอีก ถ้าไม่เป็นแก้วเปล่า นอกจากจะเติมอะไรไม่ได้แล้วครับ ก็ทำให้แก้วนั้นหนักมากกว่าเดิมอีก นี่คือ critical thinking ที่ผมอยากจะมอบให้ทุกคน
ก็ <coughs> ตกลงว่า ถ้าเราอยากจะเรียนธรรมะ
ใช่ครับ
อยากจะพัฒนาตัวเองอยากจะหาความรู้ ต้องบำเพ็ญตนเป็นบุคคลแห่งการเรียนรู้
อืม
ซึ่งท่านใช้คำว่า ต้องไม่เป็นคนชาล้นถ้วย
ครับอืม
ผมอยากจะนำเสนอว่า ถ้วยชานี่มันมี3ประเภท
ครับ
เหมือนคน3ประเภท
ว้าว
1ถ้วยชาที่มันว่าง
อืม
มันใส่น้ำชาได้เต็มที่เลยนะมันว่างแต่ว่า
ครับ
กลับคว่ำซะ
อ๋อ
ถ้วยชาที่ว่างอันที่จริงมันใส่น้ำได้ไหม
ใส่ได้ครับ
ใส่น้ำชาได้ไหม
ได้ครับ
แต่ถ้าคว่ำไว้อย่างเงี้ย
โอ้
มันจะใส่ได้ไหม
ไม่ได้ไม่มีทางเข้า
ฝนตกทั้งคืนมันจะเต็มไหม
ไม่เต็มครับ
ก็ไม่เต็ม
อืม
นี่ประเภทที่หนึ่งนะว่างแต่คว่ำ
ครับ
หมายความว่ามีศักยภาพที่จะเรียนรู้อะไรก็ได้ทั้งนั้นแหละแต่ว่าใจมันปิด
อืม ครับ
คนใจปิด นะในทางฝั่งจิตวิทยาเขาเรียกว่าคน fixed mindset
โว้ fix mindset
คือมีทัศนคติแบบติดตัน
ครับ
ฉันเก่งฉันเจ๋งฉันดีฉันไม่เห็นจะต้องไปเรียนรู้จากใคร
ครับ
ทั้งที่ถ้าใจเปิดนะ
อืม
ก็เรียนรู้ได้แต่เพราะหลงในปัญญาของตัวเองว่าฉันเก่งฉันเจ๋งฉันดี
ครับ อืม
ทัศนคติแบบปิดก็เหมือนถ้วยว่างที่คว่ำนักปราชญ์บัณฑิตมาแนะนำพร่ำสอนมาจัดอบรมมาจัดสัมมนาผู้บริหารบริษัทส่งไปสัมมนาก็ไม่ไป
อืม ครับ
เพราะถือว่าตัวเองเก่งแล้วเป็นมืออาชีพแล้วเรื่องอะไรจะต้องไปฟัง
อืม
นี่คือคนประเภทที่หนึ่งนะ
ครับ
ถ้วยว่างแต่คว่ำฝนตกทั้งคืนก็ไม่เต็ม
ครับ
ก็คือศักยภาพทางการเรียนรู้ไม่ได้บกพร่อง
ครับอืม
แต่ mindset ไม่ดี
mindset ไม่ดี
ทัศนคติลบ
ลบ
สอง ถ้วย
หงาย
เต็มนะ หงายนะ
ครับ
ถ้วยหงายนะ แต่ว่า
เต็ม
เต็มจนล้น ด้วยน้ำชา รินแล้วรินอีกมันเข้าไปไหม
ไม่เข้าครับ
มันก็ล้นออก
ล้นออกเรื่อย
มันก็เหมือนคนที่ รู้มาก
ๆครับ
รู้เยอะ เรียนมามากเรียนมาเยอะ จนกระทั่งเมาความรู้ของตัวเอง
อืมเมาความรู้
เมาความรู้โบราณท่านว่าเมาด้วยปัญญา
โอ้
นะเป็นคำโบราณท่านบอกว่า เมาแล้ว ด้วยความเมาในปัญญา
โอ้โห
ปกติคนมีปัญญาไม่น่าจะเมาในปัญญานะ
ครับ
แต่โรคหลงตัวเองทางปัญญาเราก็เห็นอยู่ทั่วไป
อืม
แล้วคนอย่างเงี้ยคือคนที่มีความรู้ท่วมหัวตัวไม่รอด
อืม
คือ <coughs> คิดว่าตัวเองเก่งแล้วดีแล้วเจ๋งแล้วเหนือกว่าคนอื่นแล้วนะ
อืม
แล้วก็เลยตั้งตัวเป็นเจ้าสำนักมันเลย ไม่ต้องไปเรียนจากใครไม่ต้องไปฟังใครไม่ต้องไปอบรมอะไรใดๆทั้งสิ้น
อืม
นะก็คิดว่าตัวเองนะ่ะเจ๋งแล้วนะ ฉะนั้นต่อให้ใครจะมาเทศมาบอกมากล่าวก็ไม่ฟัง
ครับ
คนอย่างนี้ไม่ใช่คนไม่มีความรู้นะ
อืม
แต่ว่ารู้เกินไป
รู้เกินไป
หลวงพ่อจาท่านบอกว่าถ้าเราจะสอยมะม่วงนะ ไม้สอยมะม่วงประเภทที่หนึ่งสั้นไปก็สอยไม่ได้
ครับ
พวก fixed mindset คือทัศนคติปิดเลยไม่เรียนรู้เลยนี่คือพวกไม้สอยมะม่วงที่มันสั้น
ครับ
สั้นกว่าต้นมะม่วง
อ๋อ
สองไม้สอยมะม่วงที่มันยาวกว่าต้นมะม่วง
ครับ
สูงเลยขึ้นไปน่ะ มันก็ไม่พอดีกับมะม่วง
อืม ใช่ใช่ครับ
ฉะนั้นไม้สอยมะม่วงเนี่ยสั้นไปก็สอยมะม่วงไม่ได้
ครับ
สูงเลยต้นมะม่วงก็สอยมะม่วงไม่ได้
ครับ
ก็เหมือนคนนั่นแหละ นะมีทัศนคติแบบปิดไม่เรียนรู้อะไรเลยก็พัฒนาไม่ได้
อืม
หรือรู้มากเกินไปจนลำพองในปัญญาไม่เติมอะไรใหม่ๆเลยไม่ฟังใครอีกเลย
ครับ
นะ เรียกว่าทอมไม่ลงละคนอย่างเงี้ยนะ
อืม
ถมก็ไม่เต็มอะเพราะว่าเขาเต็มของเขาอยู่แล้วเขาไม่รับอะไร
อืม
นี่ก็พวกว่านี่ก็คือจำพวกสูงเลยต้นมะม่วง
อืม ครับ
อ่ะแก้วประเภทที่สาม แก้วหงายแต่มีน้ำอยู่ครึ่งแก้ว
ครับ อืม
เทน้ำใหม่ได้ไหม
ได้ครับ
เติมชาใหม่ได้ไหม
ได้ครับ
นี่ก็เหมือนคนที่มีความรู้ มีความคิดมีสติปัญญาแต่ไม่เมาปัญญา
ครับอืม
ไม่อหังการไม่หลงตัวเอง
ครับ
คนอย่างนี้ใครชวนไปสัมมนาก็ไป
ครับ
บริษัทส่งไปสัมมนาก็ไป แล้วก็ชอบฝึกหัดพัฒนาตนเป็นบุคคลแห่งการเรียนรู้ มีคลับเฮาส์มาก็ทดลองใช้
ครับ
มีโปรแกรม Zoom Meeting มาก็ทดลองใช้
อืม
นะโทรศัพท์ใหม่ๆมีแอปพลิเคชันใหม่ๆอะไรมาก็ไม่ปฏิเสธ
ครับ
ฝึกงานพัฒนาก็ทดลองใช้ก้าวไปกับยอดคลื่นแห่งความเปลี่ยนแปลง
อืม
คนอย่างนี้ก็คือคนประเภทที่สาม ไม้สอยมะม่วงที่มันพอดีกับลูกมะม่วงที่ตัวเองจะสอย
ครับอืม
ก็คือคนประเภทน้ำครึ่งแก้ว
ครับ
เห็นไหมในบรรดาคนสามประเภทคนที่พัฒนาได้คือคน
อืม ครึ่งแก้วครับ
น้ำครึ่งแก้ว
อืม
คนอย่างนี้พัฒนาได้ แล้วคุณธรรมอะไรที่จะส่งเสริมให้เราเป็นคนที่ ได้ไปต่อ
ครับ
ในทางจิตวิทยาก็บอกว่าเราต้องมีทัศนคติแบบ growth mindset
ครับ
ก็คือมีทัศนคติแบบเปิด
ครับ
นะพร้อมที่จะฝึกหัดพัฒนาตนเป็นบุคคลแห่งการเรียนรู้อยู่ตลอดเวลา
ครับ
ในมงคลสูตรพระพุทธองค์ตรัสธรรมบทหนึ่งเอาไว้ว่า
ครับ
พหุสัจจันจะ
ครับ
ความเป็นพหูสูตรหนึ่ง
ครับ
สิบปัญจะความมีความเชี่ยวชาญในศิลปะวิทยาการหนึ่ง
ครับ
และวินโยจสุสิกขิโตความมีวินัยในชีวิตหนึ่ง
ครับ
คุณธรรมสามประการนี้เป็นมงคลอันสูงสุดของชีวิต
ครับอืม
คำว่าพหูสูตรเนี่ยก็คือ บำเพ็ญตนเป็นบุคคลแห่งการเรียนรู้
ครับ
คนอย่างนี้แหละคือคนที่จะได้ไปต่อ
ครับอืม
พัฒนาได้เรื่อยๆ
อืม
เพราะฉะนั้นในโลกปัจจุบันนี้ถ้าเราอยาก มีตัวตน ที่มีความหมาย
ครับ
อยากจะไปต่อกับคนรุ่นใหม่ไม่ล้าหลังกลายเป็น คนเก่าคนแก่ที่สุดท้าย ถูกโละไปกองอยู่ในพิพิธภัณฑ์ กลายเป็นซากปรักหักพังขององค์กร
อืม ครับ
นะกลายเป็น เจ้าที่เจ้าทางที่คนรุ่นใหม่มองไม่เห็นหัวแล้วเพราะอะไรเพราะว่าไม่พัฒนาตัวเองเลย
ครับอืม
ถ้าเราไม่อยากเป็นของเก่า อยู่ในพิพิธภัณฑ์แห่งบริษัท
อืม
ก็ต้องบำเพ็ญตนเป็นบุคคลแห่งการเรียนรู้ตลอดชีวิตนั่นก็คือต้องทำหัวของเราให้ว่างซะก่อน
ครับอืม
อย่างน้อยๆทำตนเป็นคนน้ำครึ่งแก้ว
อืม
ซึ่งจะทำให้รองรับสติปัญญาหรือการฝึกหัดพัฒนาตนด้วยองค์ความรู้ใหม่ๆได้ตลอดไป เพราะฉะนั้น ถ้าเราอยากจะไปต่อ
ครับ
กับโลกยุคปัจจุบันซึ่งเปลี่ยนกันทุกวินาทีที่มีคนเขียนแอปพลิเคชันใหม่ๆออกมานะ เราต้องฝึกตนเป็นคนน้ำครึ่งแก้ว
อืม
เราถึงจะสามารถรองรับสติปัญญาใหม่ๆแล้วก็สามารถอัปเกรดตัวเองให้ก้าวต่อไปได้อย่างทันยุคทันสมัยแล้วก็ไม่ล้าหลัง
ครับ อืม
ซึ่งเราใช้คำว่า in trend
ครับ in trend อืมใช่ใช่ครับไม่ตกครับ
ถูกต้องไหม เพราะฉะนั้นเรื่องราวที่เรากล่าวมาในค่ำคืนนี้ก็คือว่า ถ้าเราไม่อยากตกยุคตกสมัยต้องฝึกหัดพัฒนาตนให้เป็นบุคคลแห่งการเรียนรู้ตลอดชีวิต
เรียนรู้ตลอดเวลา
ตลอดเวลา
พัฒนาตลอดชีวิต
สรุปสั้นๆ ถ้าอยากก้าวไปข้างหน้า เรียนรู้ตลอดเวลา พัฒนาตลอดชีวิต
พัฒนาตลอดชีวิต
โอเคไหม
โอเคครับ
ค่ำคืนนี้เอาไว้แค่นี้นะพอหอมปากหอมคอเนาะ
ใช่ครับ
อยากจะฝากกันไว้สำหรับค่ำคืนนี้ถ้าเราไม่อยากเป็นคนตกยุคตกสมัย บำเพ็ญตนเป็นบุคคลแห่งการเรียนรู้ตลอดชีวิตอย่าทำตนเป็นคนชาล้นถ้วยแต่ควรทำตนเป็นบุคคลน้ำครึ่งแก้ว เรียนรู้ จากทุกคน จากทุกเหตุการณ์ จากทุกประสบการณ์ทั้งสุขทั้งทุกข์ทั้งสำเร็จทั้งล้มเหลวทั้งคำชมทั้งคำด่าอะไรอะไรผ่านเข้ามาในชีวิตตั้งเป้าว่าฉันจะเปลี่ยนเป็นบทเรียนให้หมดเลย
อืม
ไม่มีความล้มเหลว ไม่มีความทุกข์ <coughs> ไม่มีความเจ็บช้ำน้ำใจ ไม่มีคำว่าขาดทุน มีแต่คำว่า
บทเรียน
บทเรียน สำคัญมากๆเลยนะ มีแต่บทเรียนเท่านั้น จำไว้ง่ายๆเป็นกวีนิพนธ์ก็ได้ว่าสิ่งใดเกิดขึ้นสิ่งนั้นเป็นครูของเราได้เสมอ
ครับ
ถ้าคิดได้อย่างนี้นะอะไรเกิดขึ้นมาก็พลิกเป็นปัญญาได้ทั้งหมดทั้งสิ้น
อืม
ขอเจริญพร
เจริญพร